ต้นธูปพี่น้องแกงใส่กันลองเบิ่ง สิหวานบ่
เชิงนึงสนตีนเชิงนึงกรรมการเชิงนึง เชิงนึงเชิงนึง ตีนเชิงนึงกรรมการเชิง
ต้นธูปเลยพี่น้อง แกงใส่กัน กลิ่นหอมเหมือนใบเตยนี่แหละพี่น้อง ต้นน่ะนี่ต้นธูปนี่ กลิ่นหอมเหมือนใบเตย แกงใส่หน่อไม้
เชิงนึง เชิงนึง
แกงใส่หวายนี่ก็สิแซ่บเลยพี่น้องนี่เป็นวัวตัวนำกันเลยเด้นี่
ที่เกียงเหรอ ไม่ไปพูดเหรอ
แกงใส่หน่อยนึงเพราะมันหวาน ให้มันเป็นผักหน่อย
กินหาพวก นั่นน่ะมันแค่
อันนี้ก็จะไปปลูกพ่ออีมดแม่อีมดอีกแล้วนี่ก็ได้ กำลังนอนโจกกันอยู่มั้งก็ได้ เดือดแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มเดือดละ แกงหน่อไม้บ่ได้แกงยากเลยพี่น้อง อืม แกง
ได้บ่ใช่ปัญหาเด้เอาโทรศัพท์มาเลย
โอ้โอ้โอ้เข้าฮอดเปลือกไปเลย อ่ะ
แกงหน่อไม้ยัง
ฮะ
แกงหน่อไม้หรือแกงปลาผือ
แกงหน่อไม้ล่ะใส่ผือน้ำเออใส่ต้นทูบหน่อยนึงฮ้อนหวาน แกงเก็บเอาผักน้ำมื้อนี่ล่ะใส่นั่น ผักอีตอกอีตูมีเบิดนั่นล่ะอยู่นี่บักยอดบักอือบักอ่างบักบวบ แกงใส่กัน ชีวิตท้องไร่ท้องนาก็เป็นอย่างนี้แหละ
แกงปลาว่ะ
หืม
แกงปลา
อืม กินง่ายๆสบายๆไม่ต้องซีเรียสนะคะเพื่อนๆ เอ้ย ฮะ โอ้ยบ่มีบักพริกใส่เนาะพี่น้อง ขาดบักพริกเนาะ อืม อืมแซ่บขนาดเลย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บมาอยากบันยะบันยังเลยเนอะ แกงอัน คนอุบล ตักน้ำตาลหน่อยนึงเพื่อบ่ให้แป้งผงชูรสเยอะ บักบวบเปื่อยเลยพี่น้องเอานี่ผักอีตูใส่เลยนี่ อืม แกงง่ายๆง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ แต่ว่าขาดแต่บักพริกเนาะ โอ้รู้แล้ว เอาบักพริกผงใส่เลย ใส่แล้วพริกผง อืม เอาบักพริกผงเดี๋ยวไปขอบักพริกผงยายหน่อยมาใส่ ฮะ อืมแซ่บคัก แซ่บคักแซ่บคัก ใส่น้ำปลาอีก คือจังมันขาดปลาแดกนี่ล่ะวะ อ่ะ
เสื้อหลังปัน